พบและสัมผัสบทบาทการแสดง ของพระเอกหนุ่มขี้อ้อนศิวกร พันฉิมพลีครับท่าน
เสียงตะโพนปะเทงขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี สิบนิ้ว ประนมจะรดลงพื้นธรณี พระแม่วาลี ลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวันชั้นฟ้า ลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคา ใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่มา เสด็จลงมาสู่แดนงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดวงชะตา มอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงไทยนั้นจงบันดาล กรรมปางบัน อย่าผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายอยากแข็งแข็งใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนลีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตามีถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนลิบหลีเป็นรัศมีคือทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ขอบคุณครับเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับคนไหนปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับ ยกมือขึ้นไหว้ด้วยใจวิงวอน นี่ผมสิ วกร คารวะ แม่สำเริญจ๋า แม่สมบูรณ์มาแล้วแม่สำรานไม่มาได้ไงจ๊ะแม่ ต้องมาต้องมาคู่ ยกมือขึ้นมา ด้วยใจวิงวอนผม สิวกร คารวะ ลูกเป็ด กำหนด บทกิษณา จึงเอ่ยวาทะเนื้อแท้ เมื่อก่อน ดิ้นรน เป็นคนขับรถ อยากมิตร ทั้งหมด ไม่มี คุณวาสนา เดี๋ยวรับรางวัลก่อน ขอบคุณครับขอบคุณแม่สำรานนะครับขอบคุณครับแม่ อ้าวก่อนถึงไหนแล้วแม่ คุณวาสนา เขาปราณี จึงมี ศักดิ์ศรี กระแส ยศศักดิ์ ผมดีเป็นสีอุดม เป็นหัวหน้ากลม ที่ดิน นี่บอกกับผู้ชม ผมชาชิน เพราะว่าเริ่ม เหม็นกลิ่น เมียแก่ ไม่ไปเกอ ก็รัก เธอเหมือนกันเพราะเรามี พยานรักอยู่ ไม่สนแน่ๆพวกแม่อีหนู แต่ถ้าเป็น คนดู ไม่แน่ เมียแก่ ผมนี้ ถ้าที่ใจน้อย ผมเองต้องคอย เทคแทง กับทุกคนสูงเลยนะครับสำหรับใจจาก ทางบ้านแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากแม่ทุกคนด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ฝนตก คนดูก็ยังนั่งชมกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ กลับบ้านไปอย่าลืมกินยากันกันด้วยเด้อ ผมรับนามของกฤษณะกฤษณะคนนี้เองนั้นเป็นหัวหน้าเจ้าพนักงานกรมที่ดินจะว่าไปแล้วเมื่อก่อนเป็นแค่คนขับรถแต่ทุกวันนี้ได้ดิบได้ดีเป็นเพราะว่าเมียเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูเขาว่ามีเมียดีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีแก่ตัว เหมือนผมเนี่ยผมกฤษณะเนี่ยนะจะบอกอะไรให้นะเมียผมนี่เปย์ทุกอย่างเลยจะบอกให้ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ ในเรื่องผมมีเมียแก่นะแม่ แม่ระวังนะ ขอบคุณครับยอมเลยนะแม่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะหมั่นมาหมั่นไปนะแม่ ขอบคุณนะครับแม่แกเรียบร้อยนะก้มตลอดเลย เมียผมนี่คอย take care ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าอยากจะได้อะไรเมียผมเนี่ยก็มาหามาให้ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนขับรถคุณหญิงวาสนาเนี่ยมัก ลูกเป็ด
อะไรครับ
เสียงใคร
ปลาทูเหล่ เห็นไหมมาได้อมอมตะพึด
เอ่อพี่เป้ พี่เป้พี่เป้ครับพี่เป้ วันนี้ วันนี้ วันนี้หักค่าตัวลูกเป็ดด้วยนะ โทษฐานมันลืมมาชุดลำมา จนแท้ๆจนแท้ๆประคุณเลย ชุดลำอลังการมากเลยพี่เป้พร้อมพี่ดาวลงทุนกับห้าหกหมื่น สรุปต้องมาใส่ชุดลิเกลำเพราะหัวหน้าเด้อ มันเป็นทางบอกแล้วว่า เดี๋ยวเขาดูวันนี้เขาไม่ตามไปดูวันที่ห้า
เอ้ามึงที่ไม่เท่าเลยนี้ ก็คนลืมเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เป้หาค่าตัว วันนี้เนี่ยสายแล้วไปประชุมมากรมที่ดินเขาบอกให้ผมเดินทางไปที่ตำบลแม่ดาอำเภอดอกคำใต้นะครับไปที่จังหวัดพะเยาไปออกโฉนดให้กับคนที่ถือกรรมสิทธิ์ที่นั่นเดี๋ยวนี้สายแล้วเดี๋ยวเมียจะหึงเดี๋ยวไปหาเมียก่อนไม่รู้ป่านนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ตั้งจิตคิดไปเออไม่ได้ช้า ตั้งจิตคิดไปเออไม่ได้ช้า ตะวันสายได้เวลาเออ ไม่ช้าใหญ่ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ฉากนี้ครับขอชูมือสู่แขกของพระคุณท่านนะครับผู้รับชมนะครับบทบาทการแสดงของ นางเอกก็ได้นะครับนางร้ายก็ดี สัญญาหญิงปากแบน ศิลปินหลักในทีมงาน ในสังกัดของลูกเป็ดปากแบนอีกหนึ่งคนครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ สัญญาหญิงปากแบน
ในเรือนประธาน บ้านคุณหญิง ฉันมีทุกสิ่งพร้อมสับ กับยศฐาน ที่ได้ รับ อยู่กับผัวรักรวมรวง เสน่ห์แม่เรือนมันแรง ไม่ต้องเติมแต่งเนื้อตัว หมอน่ารักเนาะ สมกับตัวฉันเลย ฉันเองคุณนายวาสนาค่ะ ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่สามีเก่าตายไป
ช่วงหัวค่ำนี้เป็นช่วงปล่อยตัวนักแสดงนะท่านผู้ชมนะครับ
ฉันเองคุณนายวาสนาค่ะ ตั้งแต่สามีเก่าตายลงไปด้วยความเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ เป็นโสดอยู่ได้ไม่นานเลยค่ะแม่คะ ก็ไปแอบสนิทนะคะ สนิทกับคนขับรถค่ะ สนิทกันไปสนิทกันมาไม่ทันเท่าไรก็เกิดเป็นความรัก ก็เลยตัดสินใจแต่งงานอยู่กินด้วยกันมานานแล้วนั่นก็คือกฤษณะ แต่ตอนนี้ก็มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ฉันเนี่ยสิคะคุณแม่คุณพี่คะด้วยความที่ฉันเนี่ยอายุเยอะค่ะ อายุเยอะไปนิดนึง อายุมากกว่าผัวว่างั้นเถอะได้ผัวเด็กน้อย ไม่ได้เลยนะคะ ฉันเนี่ยนะคะเป็นคนขี้หึงที่สุดเลยค่ะ ไม่ได้เลยในบ้านเนี่ยหมาแมวตัวเมียฉันไม่เลี้ยง ไม่ใช่ไปปล่อยนะคะปาดคอแม่งตายให้หมดเลย ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวผัวฉันเนี่ยไปมองผู้หญิงคนอื่น ฉันใจขาดตายแน่ๆเลย จะไปหาผัวเด็กน้อยได้กันไหนอีกก็ไม่ได้แล้วแม่เอ้ยแล้วเนี่ยนะทุกวันนี้จะต้องมาหาฉันเนี่ย คุณกฤษณะเนี่ยป่านเนี่ยยังไม่มาเลย ไม่รู้ไปแวะบ้านใครหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ้ารู้นะไม่มีหนูเล็กๆน้อยๆแล้วก็ จะเด็ดให้ดู สายแล้วนะเนี่ยเว้ย
เมียขี้หึงด้วย
เว้ย
วันนี้ช้าไปสิบกว่านาทีไม่รู้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ให้ดูนะดูสิเนี่ยไม่มาสักทีเลยอุ้ยคิดถึง
วาสนาจ๋า
โอ้ย อุ้ยเห็นไหมคะคุณแม่คะ มาแล้วมาแล้วพอมาก็หวานมาเลย
วาสนาจ๋า
จ๋า
ผัวไหว้จ้า สวัสดีจ้าเมีย
เจริญเจริญนะจ๊ะผัวจ๋าดูสิคะคุณแม่ ผัวดิฉันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยต้องเจริญแน่ๆเลย จะมาก็ต้องสวัสดีเมีย เดี๋ยวจะไปก็ต้องสวัสดีเมีย คุณผู้ชายดูไว้นะคะ คนไหนไหว้เมียเจริญทุกคน
ใช่ น้องๆหนูๆคนไหน
จริงไหมคะ
นี่จะบอกกันนะใครที่คิดจะมีเมียดูตัวอย่างผมเป็นนะเป็นตัวอย่างเลย
ถูกค่ะ
จะบอกอะไรให้นะคนเราเนี่ยดังคำโบราณเขาว่าการที่เราจะมีเมียเนี่ยเปรียบเสมือนพระ
ใช่ค่ะ
อ้าวเมียนี่นะก็เหมือนพระ
ใช่
พระยิ่งเก่า มันก็ยิ่งเก่า
ไอ้
เมียยิ่งเก่ามันก็ยิ่ง
อะไร
อีกก็ยิ่งสวยนะจ๊ะ
หยอกล้อเมียตลอดเลย
หยอกล้อ
แหม ดูเห็นไหมนั่นแสดงว่าคนกลุ่มนั้นน่ะผัวไหว้เช้าไหว้เย็น
ไม่หรอกผมจะบอกว่าผมมีผมมีพี่เป้เป็นไอดอล
จริงหรือเปล่า
จริง
อุ้ยยินดีต้อนรับเข้าสมาคมนะคะพี่เป้ค่ะ ดูสิ หน้าตาผ่องใส
พี่เป้นะลูกน้องเขาเยอะแยะมากมายนะ
เพราะว่า ค่ะ
แต่เจ๊น้องขึ้นคำเดียวแกหยุด
หยุดเลยมันต้องอย่างนั้นค่ะมันต้องอย่างนั้นเจ๊น้องต้องอย่างนั้นนะถูกต้องที่สุดแล้ว
จริง สู้ผมไม่ได้ ซ้ำเมียใหญ่ขึ้นหัวคอนพี่เป้จำไว้นะดูผมเป็นตัวอย่างนะซ้ำเมียใหญ่ขึ้นหัวคอนเมียเนี่ยเปรียบเสมือนนี่
ฮะ
จะบอกให้
โอ้โห
เมียเนี่ยเหมือนนี่
เหมือนเท้าเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยตายทำไมคุณพูดขนาดนี้ฮะ
เธอรู้ไหมผัวเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
รองเท้า
เห็นไหมคะคุณแม่ขาสามีดิฉันน่ารักที่สุดเลย
มันเหยียบเราเมื่อไหร่ก็ได้
เหรอ
เหมือนไอ้เอ็กซ์เมื่อวานนะพี่ผมไม่เคยกลัวเมียผมไม่เคยกลัวเมีย อันนี้เรื่องจริงเลยนี่ยืนคุยกับมาเลยมือกองเนี่ย ผมไม่เคยกลัวหรอกพี่
กลัวไหม กลัวเมียไว้ดีแล้วลูกอนาคตเราจะสบายมีเมียดีก็เหมือนมีแม่อีกคนนึง
มันบอกว่าผมไม่กลัวหรอกพี่
เหรอ
เวลามันมาโหที่หนึ่งนะ
ทำไม
ผมหนี
โอ้โห คุณนึกว่าจะเก่ง
แหม
ดูรูปร่างก็รูปร่างก็แค่นั้นสมควรหนีแหละ
กูนึกว่าเก่ง ไม่ใช่แค่เอ็กซ์นะไอ้ตั้มอีกคนนึง เมื่อวานเนี้ยจำได้
ยิ่งได้ผัวตัวน้อยๆจักหน่อยนะดื้อจับแม่งฮักกลางเลย
ยืนคุยกันสามคนเมื่อคืนนี้เรื่องเมีย
เป็นไง
หมดคณะนะจะบอกให้ ไม่มีใครนะ
ไม่มีใครเลยคะ
มีคนเดียวที่ไม่กลัวเมีย
ใคร
ลูกเป็ดปากแบน
ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ ฮะ
กูเห็นนั่งตะคอกกันอยู่
เอาละ
ใครตะคอกใคร ใครตะคอกใครเมียตะคอกแกใช่ไหม
โอ้เห็นแล้วแกโหดพระเป็ดอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เมียตะคอกแม่จ๋า
จ๋า มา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 นี่มาผัวมามาใกล้ๆเมียมามาให้เมียต้อยสักหน่อยดูนานๆจะได้เล่นกับพระเอกดังสักที
วันนี้วันนี้ขอ จ๋าจ๋าเมีย จะกระดังกระไดหรอก
ดังเด้
จะดังก็อยู่กันนี่แหละ
ทำไมคุณน่ะมาช้าจังเลยวันนี้คุณกฤษณะฮะฉันรอรอรอคุณเนี่ยถ้าเกิดว่านานกว่านี้แล้วคุณไม่มาแล้วก็ฉันจะไปแจ้งตำรวจหรือไปตามหาคุณไม่ว่าคุณจะไปมองใครที่ไหนฉันตามหาคุณเจอทุกที่ไม่
อ๋อก็พอดีว่า ผัว จะต้อง คือ โอ๊ย ไม่คุณเอ้ยเอาตรงไหนหายใจเนี่ย
ทุกช่องที่มีอยู่ค่ะ
อ่านครับ
ฟังผัวบ้างสิฟังผัวบ้างสิ
ก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอคะไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้หรอคุณได้ถึงได้รักได้หลงจนถึงทุกวันนี้ไงคุณกฤษณะ
ว้าว ว้าว
อืมหลง
คุณถึงได้อยู่หมัด
นี่แหละที่ชอบอย่างนี้แหละแน่นทุกแน่นทุกจุด
ใช่ไหมคะ รับรองว่าหน้าหนาวกอดอุ่น
หน้าหน้าหนาวกอดอุ่นหน้าร้อน
แต่ถ้าหน้าร้อนพี่ถีบหนูตกเตียงทุกทีเลยอ่ะที่หลังไม่เอานะ
นี่ วันนี้ที่ผัวมาช้าเนี่ยเพราะว่าผัวเนี่ยมัวแต่ไปเข้าประชุม
ทำไม ไปประชุมมาเหรอคะ
วันนี้ผัวต้องเดินทางไปไกลจะบอกให้
ไปไกล
กรมที่ดินเขามีคำสั่งให้พี่เดินทางไปจังหวัดพะเยา
ว้าย ไปพะเยาเลยเหรอไปเหนือตายแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปพะเยาพะเยามีแต่ผู้หญิงขาวๆโบ๊ะๆสวยๆถ้าเกิดว่าคุณไปมีกิ๊กอยู่พะเยาฉันจะทำยังไงฉันไม่ยอมฉันไม่ให้ไป
ใช่ ก็ โธ่ คือ พอดี คือผัวเนี่ยไปแป๊บเดียวไปทำงาน
อ๋อ
ให้สัญญาเลยว่าผัวจะไม่ยอมมองผู้หญิงคนไหนนอกจากเมียเลย
จริงนะ
ถึงผู้หญิงพะเยาจะสวยจะขาวขนาดไหนแต่ผัวจะรักเมียเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะเดี๋ยวผัวไปก่อนนะเมียนะ
คนพะเยาอะอย่าไปมองนะ
ทำไมอะ
มันเหี่ยวแห้ง
ยังไงก็สู้แบบเมียได้บุบบุบบับบับ จับตรงไหนก็
คนโคราชดีกว่าทั้งใหญ่ทั้งบึก
เต็มไม้เต็มมือไปหมด
อย่าไปมอง
เต็มจนล้นนะแม่คุณเนย
อย่าไปมองใครนะ
จ้าเดี๋ยวผมไปก่อนนะเมียนะ
มองเมียคนเดียวนะ
เดี๋ยวเครื่องจะออกแล้วเดี๋ยวไป
จะไปแล้วเหรอ
ไปไม่ทันไปก่อนนะไปก่อนนะ
โอ้เดี๋ยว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 ค่ะ
อะไรจ๊ะ
มันจะไปตั้งหลายวันน่ะ
ก็ก็จะไปแล้วพอดี
คิดถึงอ่ะก่อนจะไปขอจักดอกไปไหล
จะไป สักดอก
ไป
ขอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอขออะไรสักดอก
แป๊บหนึ่งปุ๊บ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 ไปเลย
อะไรสักดอกกับเมียมันน่าเกลียด
ดอกหนึ่ง
นี่คนดูมากมายนี่มันน่าเกลียดฮะอะไรดอกหนึ่งอะ
ก็ขอจุ๊บสักทีหนึ่ง
อ๋อ ขอจุ๊บ
ขอจุ๊บสัก
ก็ไม่บอกว่าขอจุ๊บบอกขอสักดอก
มา
เมียก็รู้ผัวดอกเดียวไม่เคยพอ
อุ๊ยอุ๊ยไปเถอะไปไป พูดอย่างนี้แม่ไม่ได้เจอนานนานแล้วเดี๋ยวเบนเอ้ย
จริงอะ
จริง
เอาละไอ้ที่บ้านนะมันไม่จัดให้มั่งเลยไงอะ
ไม่มี จะบ้าเหรอนี่ไม่เคยมีผัว ไม่มี
สาบานที่ฟ้าผ่า
โอ้ยอย่าเลย หนูเล่นแรงนะเนี่ย ดอกหนึ่งนะ
หอบหอบนะอ่าอ่าจุ๊บจุ๊บ
ขอจุ๊บ โอ้ยมีแหงเว้ยมีงานที่คือคืนกูสูดไต โอ้ยคุณ
จ้ะ
เป็นอะไรจ๊ะฮะ
สบายท้อง
หิวเหรอ
หิว
หิวฮะ
หิว
หิวไปหิวอะไร
หิวข้าว
อุ้ย
หอมมาเนาะ
หิวหนูจักหน่อยก็ไม่ได้
หอมมาใช่ไหมอ่ะ
หอมแล้ว
งั้นผมไปก่อนนะ
จ้ะ เดี๋ยวก่อน
อะอะอะไรจ๊ะ
มันมันไม่พอขออีกสักดอก แถมแถม
ไอ้ที่ว่าดอกเนี่ยไม่พอนี่ผัวหรือเมียเนี่ย
เอาเมื่อเมื่อกี้ได้ข้างนี้ข้างนี้
เอาข้างนี้ละเอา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 
อีกข้างนี้ โอ้ยมีแหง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  อะไรเนี่ย
ขมคอเมีย
เดี๋ยวล้วงให้เลย
กินจุพี่เป้บ่อย
เอ้าเหรอ
แกใส่ดีมันขมคอ
ใครยังชั่วหน่อยมันเท่ากันแล้ว
โอเคงั้นไปนะ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมจ้า
อย่ามีใครนะ
ไม่มีใครจะเมียสัญญาจะเมียจ๋า
จ้าจ้า เดี๋ยวก่อน
โอ้ยพอเถอะ
พอพอแล้วนะเออพอกันได้พอกัน
เดี๋ยวพอมานะบ๊ายบายจะเมียจ๋า บทบาทการแสดงครับจากในท้องเรื่องคนเดนคนจะเป็นเช่นไรครับขอชูมือสูงเกียรติของพระคุณท่าน